สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ ข้อความจากคนที่รอคุณอยู่ค่ะ มีไพ่ให้เลือก2กองนะคะ จะเลือกจากหมายเลขที่ชอบหรือว่าจากหน้าไพ่ที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลข1หรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า ข้อความจากคนที่รอคุณอยู่จะเป็นอะไรนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณเนาะ เดี๋ยวเรามา เปิดไพ่ทาโรต์ด้วยกันนะคะ ใบแรกเป็น Judgment ค่ะ Oops สักครู่นะคะ ขอจัดไพ่นิดนึงเนาะ เราคิดว่าเราน่าจะใช้จากตรงนี้ใบเดียว Four of Pentacles ค่ะ ตามด้วย Five of Pentacles แล้วก็ The World นะคะ เราไม่แน่ใจว่ามีอะไรอีกไหม อาจจะเปิดเบื้องต้นเท่านี้ก่อนเนาะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอาจจะเปิดเพิ่มเรื่อยๆนะคะ อย่างแรกที่ เรารู้สึกตอนที่ไพ่ใบแรกมันออกมาค่อนข้างแบบ เร็วมาก เร็วมากๆเนาะ นึกอยู่เหมือนกันว่า เรารู้สึกถึงคนที่เหมือนแบบ เหมือนอยากพูดอยากคุยเหมือนเขารู้สึก จะบอกว่ารู้สึกตัวเมื่อสายก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณนั้นหรือเปล่า แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบ เพิ่งรู้ตัวตอนเนี้ย เพิ่งรู้ตัวตอนนี้ แต่ถามว่า รู้แล้วเขาอยากทำอะไรไหม มันเหมือนเขาสองจิตสองใจอะค่ะ แล้วก็จะค่อนข้างหนักไปทางที่เก็บ ความรู้สึกอันนี้เอาไว้ดีกว่า คือเหมือนแบบ เหมือนอยากพูด อยากบอก อยากทำอะไรสักอย่างอะค่ะ แต่ว่า อาจจะรู้สึกผิด หรือว่าไม่กล้าที่จะพูดไป คือ อยากพูดนะ แต่พูดไม่ได้อะ พูดไม่ได้ พูดแล้วอาจจะ ทำให้สถานการณ์มันแย่กว่าเดิมก็ได้เนาะ หรือว่า รู้สึกผิด กับคุณมากๆไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรเขาอาจจะแบบ หายไปหรือว่าทำอะไรบางอย่างให้คุณเสียใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอจะกลับมามันเหมือนแบบ มันคิดถึงแต่ไม่ถึงแล้วนะตอนนี้เนาะแล้วก็ เหมือนมีอะไรอยู่ใน เขาเรียกอะไรเหมือนคำพูดติดอยู่ที่ปากอึกอักอยู่ในลำคอจะพูดก็พูดไม่ได้จะบอกก็บอกไม่ได้นะคะแต่คือในความรู้สึกคือแบบ รู้ตัวแล้วนะว่า อะไรเป็นอะไรหรือถ้าเข้าใจอะไรผิดหรือโมโหอะไรมาอะไรประมาณนี้คือเหมือนแบบหายโมโหและหายหงุดหงิดและหายนู่นนี่นั่นและแต่พอเหมือนแบบ เหมือนส่างอารมณ์อะส่างอารมณ์ขึ้นมา <laughs> คล้ายๆกับคำว่าส่างเมาเนาะ พอเหมือนได้สติขึ้นมาก็ กลับไม่ทำอะไรอีก แต่ไม่ใช่ว่าพอเขาไม่อยากทำนะคะแต่เขากลับคิดว่า ไม่เข้าไปยุ่งดีกว่าเพราะเหมือนว่า เหมือนมันจะสายไปแล้วในความรู้สึกของเขาเนาะเขารู้สึกว่าแบบเหมือนสายไปแล้วเหมือนแบบ พอนึกหน้าว่า คือเหมือนเขาทำให้คุณเสียใจทำให้คุณร้องไห้อะแล้วพอนึกหน้าว่าจะกลับไปขอโทษอะเขาอาจจะได้คุณกลับมาก็จริงคุณอาจจะรู้สึกดีกับเขาก็จริงแต่ถามว่า ในท้ายที่สุด ในก้นบึ้งลึกๆของหัวใจเขาอะ เขากลับรู้สึกว่าถ้าที่ผ่านมาเขาเห็นแก่ตัวมานานมากแล้วทำเพื่อตัวเองมาโดยตลอดอาจจะแบบเอาแต่ใจหรือว่าขี้ขลาดไม่กล้าทำอะไรสักอย่างไม่ชัดเจน แล้วพอ วันหนึ่งคือแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสะสมจนแบบ คุณอาจจะ ไม่ไหวแล้วไม่พอแล้วไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเหนื่อยมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับกลายเป็นว่าหันกลับไปมองก็รู้สึกว่า สงสารแล้วก็รู้สึกผิดแล้วก็คิดด้วยว่าถ้าเขารักคุณมากจริงๆอ่ะเขาควรจะปล่อยคุณไปหรือเปล่า ไม่ใช่ เก็บเขาไว้แล้วคือแบบ เหมือนรู้ตัวว่านิสัยตัวเองก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ยังไม่ดีที่สุดนะตอนเนี้ย เราก็รู้ด้วยนะว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆอะจริงๆรู้มาโดยตลอด แต่ตัวเขาเองนั่นแหละที่แบบว่ายังไม่พร้อมที่จะเป็นคนที่ดีพอสำหรับคุณตอนนี้ซึ่งเขาก็ไม่ได้ขอด้วยว่าให้คุณรอจนกว่าเขาจะเป็นคนที่ดีเพราะนั่นก็ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่แล้วมันก็ไม่แฟร์กับคุณเลย ทีนี้ เขาคิดว่าให้มันจบกันในลักษณะที่ คุณเสียใจ ดีกว่า เพราะว่าถ้าคุณยังรัก เขาอยู่อะดูเหมือนว่ามันก็จะยื้อกันต่อไปเรื่อยๆ ซึ่ง มันแค่จะดีกับเขาเฉยๆ แต่ว่า มันไม่ดีสำหรับคุณเลยนะคะ ฟังแล้วอึดอัดนิดๆเนาะ เราขออะไรเพิ่มสักนิดนึง โอเค แอบยิ้มนิดนึงว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ในความสัมพันธ์นี้เนาะในการที่ได้เจอกันครั้งนี้เนาะ มันอาจจะ ผิดที่ผิดเวลาหรือว่าอาจจะ ผิดจังหวะไปสักนิดนึงแต่ให้รู้เอาไว้นะคะว่าที่เขาเคยทำผิดกับคุณนะเขาเสียใจจริงๆนะเขาเสียใจมากๆด้วยนะคะแล้วก็อยากขอโทษนะ แต่ให้คุณรู้เอาไว้อย่างหนึ่งว่าที่เขาเคยพูดที่เขาเคยบอกอะไรกับคุณเขาไม่ได้โกหกนะถ้าเคยบอกว่ารักถ้าเคยบอกว่าคิดถึง ใดๆก็ตามอ่ะเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆแต่เพียงแต่ว่านะวันนี้เขา ไม่ได้เตรียมตัวเองให้พร้อมเท่าไหร่ที่จะดูแลคุณให้ดีกว่านี้ คือ คุณน่ะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาตามหาเลยนะ คุณอาจจะประหลาดใจใช่ไหมว่าอ้าวเราก็ดีขนาดนี้เราทำไม เห็นค่าเราทำไมไม่กลับมาแบบดูแลรักษาให้ดี มันอาจจะเป็นเวรกรรมของเขาก็ได้นะคะคือถ้าเขาบุญไม่ถึงเราเนาะเขาก็จะอยู่กับเราไม่ได้หรือว่า ถ้าเขาเลเวลไม่เท่ากันอ่ะ มันจะดึงกันมากกว่าท้ายที่สุดคือถ้าคุณสูงกว่าแล้วเขาไม่ถึงเนี่ยกลายเป็นเดี๋ยว คุณจะลงมากองข้างล่างมากกว่าเราก็จะกลายเป็นมีคนทุกข์ใจสองคนทั้งที่ตอนแรกน่าจะมีคนเดียว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคุณอาจจะเสียใจเนาะแล้วก็อาจจะเสียดายคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่ แต่ให้รู้ไว้นะคะว่า ขอพูดถึงเรื่องในความสัมพันธ์ก่อนเนาะ ในความสัมพันธ์นะคะคือ อันนี้ก็แล้วแต่คนจริงๆเนาะ เราไม่สามารถบอกได้เพราะว่าแต่ละคู่มันจะมีดีเทลของตัวของเขาเองอยู่ไม่สามารถบอกได้ว่าควรจะให้อภัยใครสักคนหนึ่งเนี่ยกี่ครั้งมีแต่ตัวคุณเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าเปรียบเทียบความดีกับความไม่ดีแล้วเนี่ยอันไหนมันมากน้อยกว่ากันแล้วก็ความผิดเนี่ยระดับความร้ายแรงมันแค่ไหน คือเรา มันคุ้มไหมที่เราจะรอหรือถ้าเลือกที่จะไปต่อเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไร คือ นิดนึงว่าถ้ารอ ก็ควรจะเป็นการรอที่เราไม่ทำลายตัวเอง คือถ้าเขาไม่ได้แบบแย่มากอะมองดูแล้วท่าทางพัฒนาได้อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะสมควรรอ แต่ถ้ามองแล้วกู่ไม่กลับแน่นอน หรือว่าเรื่องที่ผิดร้ายแรงอะก็ถือซะว่า เราทำบุญมาด้วยกันเท่านี้เนาะ ก็นับเป็นการเจอกันที่ดี ขอบคุณประสบการณ์ ขอบคุณสิ่งดีๆที่มีให้กัน ส่วนเราก็ move on ต่อไป ถ้าเป็นคู่กันจริงๆ อาจจะได้กลับมาพบกันใหม่ในเวอร์ชั่นที่เขา up skill up ใจ อัปเกรดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เป็นได้นะคะ เราก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปเนาะ เก็บความทรงจำที่ดีอันนี้ไว้ ให้รู้ว่าไว้ว่าครั้งหนึ่ง คุณเคยได้รักใครสักคน แล้วก็ เคยมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันนะคะอย่า เขาเรียกอะไร อย่าถึงกับเข็ดกับความรักหรือว่าหวาดระแวงไปตลอดว่าจะต้องเจอคนไม่ดี การที่เราได้รับอะไรบางอย่างในชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องไม่ดี ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะได้บทเรียนอะไรบางอย่างไป เช่น ถ้าณตอนนี้ยังไม่ได้เจอคนที่แบบ มันใช่หรือมันถูกทุกข้อ อย่างน้อยเราก็จะได้รู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับเรา เราก็จะใช้หยิบสิ่งนี้ เอาไว้ เป็นเกณฑ์เนาะ เป็นหลักในการคัดกรองคนที่จะเข้ามาคนต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ข้อความหรือสิ่งที่เขา นึกอยู่หรือว่าเหตุการณ์ณตอนนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลข2นะคะ หรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าข้อความจากคนที่ รอคุณอยู่นะคะ จะเป็นข้อความ ยังไง เหตุการณ์ณตอนนี้เป็นยังไง สิ่งที่เขาอยากบอกคืออะไร The Emperor นะคะ ตามด้วย The Moon ค่ะ Five of Swords The Magician เรามีความรู้สึกว่า ข้อความมันไม่ค่อยแบบ detail มากเหมือนเซตแรกเนาะเรารู้สึกว่าคนนี้เหมือนเขาไม่ค่อย เขาเรียกอะไรอะไม่ค่อยถนัดในเรื่องของ emotion เท่าไหร่อะแบบ เน้น logic เน้นเหตุผลเน้นความเป็นไปได้ฉะนั้นแบบ ความรู้สึกที่อยากบอกเลยแบบว่า เหมือนเขาอยากจะให้คุณดูการกระทำที่เขาแสดงออกมากกว่าสิ่งที่เขาพูด คือบางทีอาจจะแบบ เป็นคนพูดจาโผงผางหรือว่ามีนิสัยเอาแต่ใจแบบออกแนวดื้อๆออกแนวแบบว่า ชอบสั่ง bossy อะไรอย่างเงี้ย เวลามันขึ้นมาประกบกับ The Moon เรามีความรู้สึกว่าอย่าตัดสินเขาจากแค่ภายนอกนะคะ คือถ้า ภายนอกเขาอาจจะไม่ค่อยดู น่ารักสักเท่าไหร่อะแต่ภายในคนนี้ เรารู้สึกได้ถึงความมุ้งมิ้งอ่อนโยนพอสมควรนะ แต่เหมือนแบบ เหมือนกลัวคนรู้ทัน เหมือนกลัวคนแบบว่า จับจุดอ่อนได้ก็เลยแบบว่า จะเก๊กๆนิดนึง จะแบบว่า ไม่ค่อยโชว์ในด้านแสดงความรู้สึกให้เราเห็นเท่าไหร่ เราก็เลยจะแบบไม่ค่อยรู้ว่าเขารู้สึกอะไรกันแน่นะคะ แต่ลึกๆก็เขาแอบดูเราอยู่นะ คอยแอบดูคอยสังเกตว่าแบบ เราเป็นยังไงอะไรยังไง แต่แบบเหมือนด้วยความที่เขาอาจจะอายุเยอะกว่า หรือแบบมีความเป็นผู้ใหญ่อะ เขาอดไม่ได้ที่จะอยาก control เรานิดๆอะ เหมือนแบบ ชอบสั่งอะ คนเนี้ยชอบสั่งชอบจุกจิกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ขอให้ได้บอก ขอให้ได้พูด ขอให้ได้บ่นประมาณนี้เนาะกับคนนี้ แต่คือแบบว่า บ่นก็อย่าได้ไปรำคาญเขาเลยนะ <laughs> บ่นไปอย่างนั้นแหละ แต่คือเอ็นดูเราไง เอ็นดูลึกๆก็คือเอ็นดูนั่นแหละ เอ็นดูเราอยากดูแลเป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงมากๆด้วย แล้วก็ เขามีความกังวลนะ มีความกังวลในเรื่องของเราพอสมควรเลยแหละ คือเหมือนแบบว่า มันเหมือนคนสองคนกำลังเรียนรู้กันนะ ยังจับนิสัยกันไม่เจอ มันก็เลยแบบเดาทางกันไม่ค่อยออก เหมือนจะรู้มุมนึงก็เหมือนจะรู้จักอีกมุมนึงก็เหมือนจะ เหมือนไม่รู้จักกันเลย มันก็เลยเหมือนเดากันใจกันไปกันมา แต่คือด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยหยุมหยิมเนาะ แต่ถ้าเราอายุน้อยกว่าเราก็จะ งอนง่ายไง คือพูดก็ไม่ค่อยพูดเนาะ หรือว่าพูดก็แบบว่า จิกมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย คือ ลักษณะคำพูดเขาไม่ค่อยอ่อนหวานเท่าไหร่คนเนี้ย คือใจเป็นคนอ่อนหวานนะ เป็นคนอ่อนโยน แต่ไม่รู้ทำไมปากไม่เป็นแบบนั้นด้วย ปากไม่ค่อย ปากต้อง <laughs> จัดการนิดนึง คนนี้ต้องอ้อนเยอะๆหน่อย เขาจะชอบคนอ้อนเนาะ ชอบเด็กๆ ชอบคนอ้อน ชอบคนเอาใจ ชอบคนตามใจ ตลกไหม <laughs> ทำตัวเป็นผู้ใหญ่เชียวนะ <laughs> ทำเคร่งขรึมเชียว เข้าไปแบบเล่นด้วยหน่อยอะไรหน่อยเดี๋ยวก็ใจอ่อนนะคะ ทำเป็นเหมือนไม่ยอมไปอย่างนั้นแหละ ลึกๆก็ยอมหมดนั่นแหละค่ะ นอกจากที่ เขาเป็นห่วงเนาะ ลึกๆแล้วเป็นห่วง ห่วงหลายๆอย่างหลายๆเรื่อง เกี่ยวกับตัวคุณซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แบบจะเป็นยังไงมั่ง จะทำอะไรอยู่ การงานเป็นยังไง อาชีพเป็นยังไง กินข้าวหรือยัง คือทุกอย่างอะ ห่วงได้ทุกเรื่อง ห่วงได้ไปหมด อะไรที่เกี่ยวกับคุณห่วงทั้งหมด ห่วงลามไปยันครอบครัวคุณ ห่วงหมด ห่วงหมดเลยนะคะ เป็นห่วง แล้วก็เหมือนแอบเฝ้าดูคนคนหนึ่งเติบโตนะ คนเนี้ย เขารู้นะว่าคุณมีศักยภาพในตัวเองสูง แต่เหมือนเขากำลังปั้นเด็กสักคนนะ ปั้นไปก็ลุ้นไปก็ดุไปก็อะไรไปอะไรอย่างเงี้ย ก็แอบหวั่นใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ ไอเด็กคนนี้มันจะเป็นยังไงนะ มันจะไหวไหม มันจะ ยังไง มันจะได้ไหม คอย ทั้งขู่ทั้งปลอบทั้งจะไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ คือ เขาเรียกอะไร มันเป็นความห่วงใยของใครคนนึงใช้คำอย่างนี้ละกัน คนที่เขาผ่านมาก่อนนะ ผ่านมามากอะไรเงี้ย แล้วก็เห็นคนคนนึงกำลังเติบโตขึ้นมาอะไรเงี้ย เขาก็เลยจะแบบนะ สอดส่องกันนิดนึง มีอะไรอีกไหม เขานึกถึงคุณบ่อยนะ เขาคิดถึงคุณบ่อยเลยแหละ ปากแข็งเนาะ ปากแข็งใจอ่อนคนอย่างเงี้ย ปากแข็งใจอ่อน แล้วก็น่าจะแบบเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ คือเอาเรื่องหมายถึงว่า น่าจะมีอะไรแสบๆพอสมควรอะ <laughs> เอ็นดูนาง แสบๆหมายถึงว่า คือบางทีคนน่ะ ตัวเองเคยทำอะไรมาก่อนก็จะกลัวโดนเวรกรรมกลับไง <laughs> กลัวเนาะ และยิ่งถ้าคุณเด็กกว่าเนี่ย แม่อดไม่ได้เหมือนกัน เป็นห่วงเดี๋ยวหลุดมือไปทำไงนะคะ อ่ะ เมื่อกี้กำลังแบบ นิดนึงว่า เอ๊ะ ทำไมห่วงนะ ห่วงนะ คืออย่างนี้เนาะ คนเนี้ย เหมือนเขามองการไกลไปแล้วอะ เขาอยาก เขามองไกลถึงขนาดว่าเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณเนาะ ทีนี้พอมองไกลปุ๊บเนี่ยแล้วเหมือนแบบ คุณความคิดมาเท่านึงแต่เขาไปไกลแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนมันตามกันไม่ค่อยทันอะ คือเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ไปไกลไงเราก็ตามมา มันยังหาระดับที่แบบ ใกล้ๆกันไม่เจอ แต่ถามว่าเป็นปัญหาไหมเขาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาอะไรเลยนะ <laughs> เขารู้สึกดีด้วยซ้ำแต่เขาจะงงกับเราหน่อยๆว่าทำไมเราช้าอะไรอย่างเงี้ยส่วนเราคงมองกลับไปก็คงจะงงนะจะรีบไปไหนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่มันเหมือนแบบมันเป็น ความรู้สึกดีอ่ะมันเป็นความปรารถนาที่ดีของคนนึงไปสู่อีกคนนึง มันเป็นความห่วงใย โดนขัดจังหวะนะคะ <laughs> พอสไปนิดนึงกลับมาต่อ เราจะบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่น่าเอ็นดูเนาะมันเป็นความเกื้อกูลของคนสองคนนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความหวังดีเต็มไปด้วยความห่วงใยเพียงแต่อาจจะ ต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงเนาะถึงจะแบบพอจะเดาใจกันได้ช่วงนี้ก็อาจจะ เขาเรียกอะไรศึกษาเรียนรู้กันไปเนาะก็สนุกดีนะในวันที่แบบเรายังไม่เข้าใจกันใช่ไหมเราก็จะพยายามหาทางว่าเอ๊ะเขาแสดงออกแบบนี้เขาเป็นยังไงเขาพูดแบบนี้คือเขาหมายความว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องแบบนี้บางทีก็จะต้องใช้เวลาแต่ถ้าคนสองคนมีความรักและความปรารถนาที่ดีต่อกันนะคะ เจอปัญหามันก็ไม่เป็นปัญหาหรอกมันก็จะทำให้คนสองคนรักกันมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบายค่ะ